อันนี้เป็นทางผ่านนะคะ เลยหยุดถ่ายวิดีโอมาให้ดู นี่ค่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมคะ อ่าฮะ เสียงดังมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆ <laughs> เอาภาพสวยๆมาฝากนะคะ จุดนี้ชอบมากเลยค่ะ ดูดอกทาราสโก้สีเหลืองนี่สิคะ มันสวยมากเลยนะ โอ้ยเห็นแล้วมีความสุข ชอบดอกทาราสโก้ค่ะ นี่ด้านนี้จำชื่อไม่ได้ว่าดอกอะไร จะคล้ายกันสีเหลืองนะคะ ดูนี่ โอ้ย ชอบดอกไม้ค่ะ เห็นอะไรก็สวยไปหมด ก้อนหินก็สวยนะคะ <laughs> ธรรมชาติทุกอย่างที่นี่สวยหมดเลยค่ะ ชอบมาก อ่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นม้านั่งพัก ม้านั่งไม้ <laughs> อือฮึ อันนี้ นี่ค่ะ อันนี้มีป้ายบอกระวังด้วย อันนี้ อ่า ถ่ายดู บอกรายละเอียดว่าความสูงเท่าไหร่ ดูสิคะ ทุ่งดอกทาราสโก้ อุ้ย นู่นก็จะเป็นบ้านเรือนนะคะ ฝั่งนู้น อ่ะ จักรยานผ่านอย่างเร็วเลยค่ะ เดี๋ยวเดินก็ต้องระวังตรงนี้ <laughs> เผื่อรถผ่านมา อยากไปถ่ายดอกทาราสโก้ ปกติจะมีวัวนะคะ ปีก่อนอีกด้านหนึ่ง แต่ปีนี้มองไม่เห็น อ่าฮะ ให้ดูดอกไม้พลางๆนะคะ เดี๋ยวมองหาวัวก่อน ปีนี้ไม่เห็นวัว ปกติวัวจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วจะได้ยินเสียงกระดิ่ง ดิ้งดอง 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 แต่ปีนี้ไม่เห็นวัว วัวไปไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหาวัวข้างหน้า ชอบวัวมากเลยนะคะ เวลามาเที่ยวบนภูเขาเนี่ย ก็จะนึกถึงตอนเด็กๆ อืม เคยเลี้ยงวัว รักวัว รักทุกอย่างอะค่ะ รักธรรมชาติ แมลงก็รักนะคะ <laughs> นี่จะพยายามไม่เหยียบดอกไม้นะคะ นี่มัน นี่นี่เป็นข้างถนนเลยนะคะที่นี่ อ่ะ มีจักรยานผ่านด้วย <laughs> คนที่นี่จะชอบออกกำลังกายนะคะ ดูสิ โอ้ย อยากไปนอน <laughs> นอนในท่ามกลางดอกทาราสโก้เนี่ยค่ะ อุ้ย สวยทุกอย่างชอบมากเลยนะคะเนี่ย ปีหนึ่งก็จะมีช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิกับช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะเบ่งบานอีกสักประมาณเอ่ออาทิตย์หนึ่ง พอบางทีอาจจะสองอาทิตย์อะก็คิดว่าก็คงจะเริ่มหุบอะค่ะ ช่วงนี้เบ่งบานเต็มที่เลยนะคะเนี่ยสวยมาก โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเดินทางต่อนะคะ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนอ่ะฮะ bye bye ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ที่ข้างหน้าเดี๋ยวไปถ่ายดูใหม่ <laughs> bye bye ค่ะ